ไปแชร์เร็วไปแชร์ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้อยู่ที่แผนกดีพาร์นะคะวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพเดบูนี่
เดี๋ยวหนูไปเป็นหน้าหมาไหม
รองเท้าคุณสุภาพบุรุษมาใหม่ รองเท้าเพื่อสุขภาพหลายๆท่านจ่ายแพงนะคู่ละ400 500วันนี้สุขภาพเดบูจ่ายเริ่มต้นที่คู่ละ
239
239 บาทเท่านั้น239 บาทเท่านั้นขอบคุณน้องแก้วน่ารักมากสินค้ามาใหม่ปุ๊บนะตามมาไลฟ์สดเลยนะคะบอกอะไรพี่ลุงมาไลฟ์ได้งั้นจะหมดนะ ขายดีจริงๆอยากแชร์ต่อบอกให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะคะรองเท้าสุขภาพนะคะรุ่นเดบูราคาไม่แพงอันนี้เป็นของสุภาพบุรุษทั้งหมดเลยนะคะก็แนะนำเป็นรุ่นมาใหม่แล้วกันรุ่นนี้ก่อนนะคะคุณลูกค้านี่ เป็นแบบสวม
ค่ะ
เดบูสุขภาพแบบสวมนี่คุณลูกค้านะคะ239 บาทคู่นี้ราคาปกติเท่าไหร่ซูมราคาปกติให้พี่ดูหน่อย
ราคาปกติ
นี่เห็นไหม
สาม
359 บาท359 บาทคู่นี้วันนี้ลดพิเศษเลยเหลือ239 บาทนี่239 บาทรูปทรงสวยมากเดี๋ยววางให้ดูนะนี่เดี๋ยวลูกค้าตาลายเนาะมันมีหลายคู่ <laughs> นี่รุ่นนี้เป็นแบบสวมค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ตรงนี้เขามีนวดเท้าด้วยนะนี่มีนวดเท้าให้ด้วยเบาใส่สบายนะคุณลูกค้าแล้วก็รูปทรงสวยมากพื้นตรงนี้ไม่เปียกน้ำเนาะแห้งเร็วนะคะแล้วก็นี่ รูปทรงประมาณนี้เลยเดอะบูรองเท้าคุณผู้ชายมี2สีเนาะเดี๋ยวหยิบสีดำให้พี่หน่อย รุ่นนี้มี2สีจากคุณลูกค้านี่2สีเดอะบูเพื่อสุขภาพนี่แบบนี้เลยคุณสุภาพบุรุษที่อยากใส่รองเท้าแต่แบบว่าอยากใส่แบบเดินสบายเนาะไม่ปวดไม่ล้านะคะรุ่นนี้แล้วก็ ราคาพิเศษให้ด้วยวันนี้นะคะคู่ละ239 บาทมี2สีย้ำนะคะน้ำตาลกับสีดำนะคะอ่ะมาดูรุ่นถัดไปค่ะ รุ่นถัดไปรุ่นไหนอีกเนาะ มารุ่นนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆแบบ อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะใช่ไหม
ค่ะอันนี้ล่าสุดเลยอันนี้นิ่มมาก
โอ้โหแบบนิ่มมากพื้นนิ่มมากคุณลูกค้าแล้วก็ตรงนี้น่ะนวดเท้าทั้งหมดเลยเป็นปุ่มนวดเท้าทั้งหมดเลยนวดทั้งฝ่าเท้าเลยนะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้น ใส่สบายมากนะคะรุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูทั้งหน้าหน่อยนี่หันหน้ามาหน่อย นี่เป็นแตะกึ่งสุภาพกึ่งแบบใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ปรับระดับได้คุณลูกค้านะคะนี่ปรับระดับได้นะคะนี่ ปรับตามหน้าเท้าได้เลยรุ่นนี้ก็ไม่แพงคุณลูกค้านะคะราคาอยู่ที่329 บาทไซส์ครบพอของขึ้นมามีตั้งแต่ไซส์เท่าไหร่นะ
ค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 41 ถึง 44
41ถึง44 41ถึง44นะคะรุ่นนี้ย้ำว่า329 บาทมีเป็นน้ำตาลแดงกับเป็นน้ำตาลเข้มเนาะน้ำตาลแดงกับน้ำตาลเข้มทุกเบอร์ทุกไซส์ราคาเดียว329 บาท ไปต่อค่ะรุ่นคู่ต่อไป นี่ อันนี้ในไลฟ์นี้เราจะโชว์แต่คู่ที่มาใหม่ของ The Blue นะคะ
อันนี้ก็มาใหม่
นี่ต่อมาอันนี้เป็นแบบเรียบๆเป็นสวมแบบเรียบๆนี่ อันนี้เป็นแบบเรียบร้อยนะคะนี่ตรงนี้
สีน้ำตาลกับสีดำ
เป็นสีน้ำตาลกับสีดำสวยมากคุณลูกค้านะคะแล้วก็เหมือนเดิมคอนเซปต์เขาพื้นตรงนี้เขาจะนิ่มมากแล้วก็ตรงนี้มีปุ่มนวดให้ด้วยถ้าใครเคยใส่ก็คือจะแบบจะรู้เลยนะว่าเดอะบูใส่แล้วก็คือเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพที่แบบราคาไม่แพงเลยคุณลูกค้าคู่นี้239 บาทเท่านั้น239 บาทนะถ้าที่อื่นนะราคาป้ายคุณลูกค้าจะอยู่ที่359 359นะคะวันนี้ที่ทวีกิจขายแบบราคาพิเศษเลย239 บาทย้ำว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะคะคือเขาออกแบบเพื่อให้ เดินสบายเนาะ ประมาณนี้ค่ะไปดูแบบต่อไปจ้ะ239 บาท มีเยอะคุณลูกค้ามีหลายแบบนะคะนี่อ่ะอันนี้เป็นรุ่นที่แบบไม่มาใหม่หรอกแต่เป็นรุ่นที่ขายดีมาก ขายดีมากคุณลูกค้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายรุ่นนี้พิเศษคือเป็นแบบสวมนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าที่เป็นผ้านุ่มมากเนาะผ้านุ่มแล้วก็พื้นตรงนี้โอ้โหนิ่มแบบเกินบรรยายเลยและที่สำคัญรุ่นนี้เย็บให้รอบเลยคุณลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นทนทานแน่นอนเย็บให้รอบเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการขาดรองเท้าบางคู่เวลาที่ใช้กาวแล้วมันจะหลุดเนาะอันนี้ก็คือเย็บแบบแน่นหนาให้เลยนะคะแล้วก็ย้ำว่าผ้าตรงนี้นิ่มมากนะคะรวมไปถึงพื้นตรงนี้ก็นิ่มมากราคาคู่นี้นะคุณลูกค้าจะอยู่ที่249 บาทเท่านั้น249 บาทความสูงของส้นก็ไม่สูงมากเนาะนี่ประมาณนี้249 บาทคุณลูกค้าใส่ได้กับทุกชุดนะคุณลูกค้าใส่ออกงานก็ได้นะออกแบบแนวเรียบร้อยนะคุณลูกค้าหรือจะใส่อยู่บ้านก็ได้รูปทรงสุภาพเรียบร้อยนะคะ249 บาทเท่านั้นรุ่นนี้249 บาทรองเท้าเพื่อสุขภาพเหมือนกันค่ะไปต่อเอ่ยรุ่นไหนอีกมา นี่ อันนี้ก็มีนะแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องแก้วเลือกมารุ่นที่แบบ มาใหม่เลยนะคะล
อันนี้รุ่นแบบคีบค่ะ
ูกค้า
แบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
นี่อ่ะ คีบสไตล์วัยรุ่นหน่อย นี่อันนี้เป็นหัวคีบเพื่อสุขภาพนะคะนี่ ก็จับดูปุ๊บตรงพื้นนี่บอกเลยว่าใส่สบายมากคุณลูกค้าสวยด้วยนะอันนี้ก็เหมือนเดิมมีสีดำกับสีน้ำตาลนะคะก็ลูกเล่นเขาก็จะมีลูกลายเยอะหน่อยอันนี้ก็แบบสไตล์วัยรุ่นใส่นะคะแต่ก็คือเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วยนะคะคู่นี้ราคาจะอยู่ที่ 239 บาท เช่นเดียวกันค่ะ239 บาท มีดำกับน้ำตาลให้เลือกค่ะอ่ะรุ่นต่อไปค่ะ มีเยอะมีเยอะระหว่างรอน้องแก้วเลือกเดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะคุณลูกค้านี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายอยู่แล้ว มารุ่นนี้อันนี้ใหม่เนาะ
เหมือนกันค่ะ อันนี้ทรงใหม่
อันนี้ทรงใหม่ทรงใหม่เดอะบูนะคุณลูกค้านี่ ของคุณบุรุษทั้งหมดเลยเนาะเดอะบูของคุณบุรุษทั้งหมดเลยก็เนี่ย ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีแบบ ปุ่มตรงนี้นี่คุณลูกค้ากดนวดฝ่าเท้าเดินไปด้วยนวดฝ่าเท้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะได้ความรู้สึกที่สบายเวลาสวมใส่แล้วก็เหมือนเดิมนะคู่นี้จะเย็บรอบให้เลยคุณลูกค้าแล้วก็มีแต่งตรงนี้ให้แบบสวยงามเลยมี2สีเนาะสีดำกับสีน้ำตาลรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่279 บาทคุณลูกค้า279 บาทนะคะนี่ ราคาปกติจะอยู่ที่595นี่595วันนี้ที่ทวีกิจลดราคาให้พิเศษเลยคุณลูกค้า279 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ราคานี้จนกว่าของจะหมดนะ ล็อตหน้าของมาใหม่ไม่รับประกันว่าราคาจะราคานี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นใครไม่อยากจ่ายแพงรีบๆมารองเท้าเพื่อสุขภาพคุณสุภาพบุรุษเดอะบู ราคาหลัก200กว่าๆเท่านั้น200นิดๆเนาะได้ใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพแล้วหมดหรือยังน้องแก้วหมดแล้วนะคะประมาณนี้เลยคุณลูกค้า จริงๆมีหลายรุ่นจริงๆมีหลายรุ่นนะคะแต่ว่า ก็คือที่ในไลฟ์นี้จะโชว์เฉพาะรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่มาใหม่นะคะจริงๆของเยอะก็คือมีทั้งแบบสวมแบบคีบนะคะแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่200นิดๆไม่แพงนะคะใครที่ชอบสวมใส่รองเท้าเพื่อสุขภาพคุณสุภาพบุรุษเนาะวันนี้นำเสนอเป็นรองเท้าเดอะบูที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะไลฟ์สดทวีกิจนะคะรอบนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะสนใจยังไงก็แวะมาช้อปปิ้งกันได้พิกัดรองเท้าเดอะบูอยู่ตรงไหนคะ อยู่ล็อกสุดท้ายของแผนกรองเท้าเลยเนาะ
ค่ะรอบสุดท้าย
ล็อกสุดท้ายเลยรองเท้าเดอะบูของคุณสุภาพบุรุษค่ะลาไปก่อนนะคะวันนี้น้องแก้วลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ